พระธรรมลูกาบทที่แปด ข้อสี่สิบ ถึงห้าสิบหก เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาแล้วประชาชนก็ต้อนรับพระองค์ เพราะเขาทั้งหลายคอยท่าพระองค์อยู่ นี่แน่มีชายคนหนึ่งชื่อไยรัสเป็นนายธรรมศาลา มากราบลงที่พระบาทพระเยซู อ้อนวอนพระองค์ให้เสด็จเข้าไปในตึกของเขา เพราะว่าเขามีบุตรสาวคนเดียวอายุประมาณสิบสองปี และบุตรสาวนั้นนอนป่วยอยู่เกือบจะตาย เมื่อพระองค์เสด็จไปนั้นประชาชนเบียดเสียดพระองค์ มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคโตดตกโลหิตได้สิบสองปีมาแล้ว ไม่มีผู้ใดรักษาให้หายได้ ผู้หญิงนั้นแอบมาข้างหลังถูกต้องชายฉลองพระองค์ และในทันใดนั้น โลหิตที่ตกก็หยุด พระเยซูจึงตรัสถามว่าใครได้ถูกต้องเรา เมื่อคนทั้งหลายได้ปฏิเสธ เปโตรกับคนที่อยู่ด้วยกันจึงทูลพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า ก็เป็นเพราะประชาชนเบียดเสียดพระองค์ แต่พระเยซูตรัสว่า มีผู้หนึ่งได้ถูกต้องเรา เพราะเรารู้สึกว่า ฤทธิ์ได้ซ่านออกจากเราแล้ว เมื่อผู้หญิงนั้นเห็นว่าจะซ่อนตัวไว้ไม่ได้แล้ว เขาก็เข้ามาตัวสั่นกราบลงตรงพระพักตร์พระองค์ ทูลพระองค์ต่อหน้าคนทั้งปวงว่า เขาได้ถูกต้องพระองค์ เพราะเหตุอะไร และได้หายโรคในทันใดนั้น พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า ลูกหญิงเอ๋ย ที่เจ้าหายโรคนั้นก็เพราะเจ้าเชื่อ จงไปเป็นสุขเถิด เมื่อพระองค์กำลังตรัสอยู่ มีคนหนึ่งมาจากบ้านนายธรรมศาลาบอกนายว่า ลูกสาวของท่านตายเสียแล้ว ไม่ต้องรบกวนท่านอาจารย์ต่อไป ฝ่ายพระเยซูเมื่อได้ยิน จึงตรัสแก่เขาว่า อย่ากลัวเลย จงเชื่อเท่านั้น และลูกจะหายดี เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในตึก พระองค์ไม่ทรงยอมให้ผู้ใดเข้าไป เว้นแต่เปโตร ยอห์น ยากอบ และบิดามารดาของเด็กนั้น คนทั้งหลายจึงตีอกร้องไห้ร่ำไห้ร่ำไรเพราะเด็กนั้น แต่พระองค์ตรัสว่า อย่าร้องไห้เพราะอย่าร้องไห้เลย เพราะเขาไม่ตาย อย่าร้องไห้เลย เขาไม่ตายแต่นอนหลับอยู่ คนทั้งปวงก็พากันหัวเราะเยาะพระองค์ เพราะเขารู้ว่าเด็กนั้นตายแล้ว พระองค์ฝ่ายพระองค์ทรงจับมือเด็กนั้นตรัสว่า ลูกเอ๋ยจงลุกขึ้นเถิด แล้ววิญญาณจิตก็กลับเข้าในเด็กนั้น เขาก็ลุกขึ้นทันที พระองค์จึงตรัสสั่งให้เขาเอาอาหารมาให้เขากินบ้าง ฝ่ายบิดามารดาของเด็กนั้นก็ประหลาดใจนัก แต่พระองค์ทรงห้ามเขาไม่ให้บอกผู้ใด ให้รู้เหตุการณ์ซึ่งเป็นมานั้น โอเคนะครับ เรื่องที่อ่านวันนี้เป็นมีอยู่สองคนใช่ไหมครับ เราจะเห็นนะ ก็ เรามาดูนะ เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อนะ ประเด็นที่นกอยากจะแบ่งปันในวันนี้นะฮะ เรื่องนี้เราแบ่งปันกันมา ไม่รู้กี่รอบแล้ว หลายหลายรอบแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ต้องลงรายละเอียด แต่เอาเฉพาะประเด็นสำหรับวันนี้นะฮะ นะ นกมีคำพูดในพระคัมภีร์ที่บอกสอง สองคำนะ บอกว่าพระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าลูกหญิงเอ๋ยที่เจ้าหายโรคนั้น เพราะเจ้าเชื่อจงไปเป็นสุขเถิดนะ อีกประโยคหนึ่งพระเยซูพูดกับนายธรรมศาลาบอกว่า อย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้นและลูกจะหายดีนะ เราเห็นว่า ความเชื่อคือกุญแจในการที่เราจะหายโรค ความเชื่อคือกุญแจที่จะ ทำให้เราได้รับชัยชนะนะครับ ความเชื่อคือกุญแจที่จะทำให้เราทั้งหลายนั้นสามารถแย่งชิงพระพรมาเป็นของเรา ปลดปล่อยพระพรมาเป็นของเรานะฮะ นะแต่กลับกันความกลัวคือสิ่งที่มันจะมาขโมย มันจะมาแย่งชิงพระพรที่มันจะเป็นของเรา ชัยชนะที่พระเยซูให้กับเรา ความกลัวก็ตรงเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม คือมันจะมาขโมยสิ่งสิ่งนั้นไปเสียนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราอ่าน เราจะเห็นว่าเหตุการณ์คือ มีนายธรรมศาลามาอ้อนวอนนะ มาขอพระเยซูไปรักษาลูกของเขาซึ่งป่วยอยู่เกือบจะตายแล้วนะฮะ พระเยซู ตอบไหม พระเยซูฟังนะ พระเยซูเดินตามเขาไปนะ เหมือนชีวิตของคริสเตียนหลายครั้งเราเข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้านะ และในระหว่างที่พระเจ้ากำลังทำอยู่นั่นเองนะ ศัตรูมันก็ไม่ได้ปล่อยให้เราเอ่ออยู่ดีๆนะ ศัตรูมันก็ทำให้สถานการณ์มันแย่ลงนะ ในแล้วศัตรูมันก็ ใช้คำพูดแง่ลบหรือใช้สถานการณ์ต่างๆทำให้เรา สุดท้ายความเชื่อของเราหวั่นไหวไปเพราะความกลัวนะ เหมือนในระหว่างที่พระเยซูกับนายธรรมศาลาเดินไปนั้น ก็มีคนในบ้านก็มาบอกว่าไม่ต้องรบกวนพระอาจารย์แล้ว เพราะว่าบุตรสาวของท่านตายแล้วนะ หลายครั้งในชีวิตของเราเมื่อเราอธิษฐาน แล้วสถานการณ์มันไม่ดีขึ้น สถานการณ์มันแย่ลงนะ หลายครั้งเมื่อเป็นแบบนั้นในใจของเราก็วิตกกังวลนะ ในใจของเราก็คิดว่า เอ๊ะ พระเจ้าไม่ตอบ เอ๊ะ พระเจ้าไม่ช่วย เอ๊ะ มันไม่น่าจะ work นะ หรือสุดแต่ให้กลับมาดูเหตุการณ์ตอนนี้นะ ว่าแม้ สถานการณ์ที่จริงๆแล้วดูเหมือนมันจบไปแล้วมันไม่ได้แล้วนะคือวันนี้จะให้พระเยซูไปรักษาลูกแล้วแล้วปรากฏว่าลูกตายไปแล้วอ่ะคนมาบอกว่าไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้วช้าไปแล้ว ไม่มีอะไรช้าไปสำหรับพระเจ้า ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าถ้าเรื่องที่เราอธิษฐานอยู่สุดท้ายดูเหมือนโอ้ พระเจ้าไม่น่าจะช่วยทันแล้วเนี่ยจบเนี่ยพังไปแล้วนะตายไปแล้ว ธุรกิจของเรา แล้ว คนคนนั้นอันนั้นความสัมพันธ์นั้นนะ อะไรก็ตามนะถ้าอธิษฐานไปแล้วนะ แล้วสุดท้ายดูเหมือนมันไม่ดีขึ้นสุดท้ายดูเหมือนมันมันมันจะจบ นะ สิ่งที่สำคัญก็คือให้เรากลับมาดูนะว่า พระเยซูบอกว่าอย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้นนะฮะ จงเชื่อเท่านั้นเพราะว่าโดยความเชื่อ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ โดยความเชื่อเท่านั้นลาซารัสก็เป็นขึ้นมาจากความตาย โดยความเชื่อบุตรสาวของนายธรรมศาลาก็เป็นขึ้นมาจากความตาย โดยความเชื่อสิ่งที่เราอธิษฐานที่มันดูเหมือนมันจะแย่ลงเนี่ย ถ้าเราไม่หวั่นไหวถ้าเรามีความเชื่อเราจะได้รับชัยชนะในที่สุด นะครับเพราะว่าสิ่งที่มารมันทำคือมันทำให้เราหวั่นไหวมันทำให้เราขาดความเชื่อ สิ่งที่มันทำก็คือ ให้หมอมาบอกว่าโอ้อาการมันแย่ลงนะจากเดิมที่มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มารมันทำด้วยการที่เราฟังข่าวแล้วข่าวบอกว่าโอ้ตอนนี้คนตกงานเพิ่มมากขึ้นรายได้เฉลี่ยเหลือแค่นี้โอ้เศรษฐกิจแย่แบบนี้แล้วจะเราจะเป็นอย่างนี้เราจะเป็นอย่างนั้นนะสิ่งที่มารทำเนี่ยมันก็ทำผ่านทางความรู้ผ่านทางความเข้าใจของโลกซึ่งในความรู้ความเข้าใจของโลกเนี่ยมันไม่ผิดนะแต่ว่า แต่แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะมันไม่ไม่สามารถเข้าใจถึง ถึง สิ่งที่ เป็นความล้ำลึกของพระเจ้าเหมือนที่พระคำบอกไว้ว่าสสติปัญญาของมนุษย์หรือทางของมนุษย์เนี่ยก็ ก็ก็ไม่อาจเทียบไม่อาจเข้าใจพระองค์ได้นะโดยความเข้าใจของมนุษย์โดยหลักการโดยทฤษฎีของมนุษย์เนี่ย มันยังมีอีกหลายเรื่องที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจโดยเฉพาะในเรื่องฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นระบบใหม่ ซึ่งหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายอย่างเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ เขาเรียกว่าตรรกะหรือว่าหลักการความคิดความรู้ความเข้าใจของโลกมากนะเมื่อเราใช้ความเข้าใจของโลกมานะก็ หลายครั้งจะทำให้เราขาดความเชื่อไปได้วันนี้พระเจ้ากลับกันพระเจ้าบอกว่าวันนี้ให้เรายึดที่ความเชื่อนะวันนี้ให้เรามีความเชื่อที่มั่นคงนะแล้วเราจะปลดปล่อยฤทธิ์เดชจากสวรรค์และเราจะเห็นสิ่งที่มันเกินกว่าที่มันจะเป็นไปได้ของโลกใบนี้เมื่อด้วยความเชื่อเนี่ย เราจะเห็นว่าหญิงที่โลหิตตกนะสามารถที่จะ จะใช้ยังไงที่เราบอกว่าแย่งชิงพระพรก็ไม่เชิงเพราะว่าพระพรของพระเจ้าก็ยังไปถึงนายธรรมศาลาแต่เห็นกระบวนการไหมว่า ว่าพระเยซูกำลังจะไปรักษา ลูกสาวของนายธรรมศาลากำลังจะไปรักษาเด็กคนนั้นพระเยซูไม่ได้คิดแล้วว่าจะมารักษาหญิงที่โลหิตตก แต่เพราะว่าเธอมีความเชื่อ เธอสามารถแย่งชิงเอาฤทธิเดชเธอสามารถทำให้ เปิดประตู เอาฤทธิเดชของพระเจ้ามารักษาเธอได้ วันนี้ถ้าเรามีความเชื่อนะ เราจะสามารถที่จะ แย่งชิงเราจะสามารถที่จะเปิดประตูบังคับบัญชาเอาพระพรของพระเจ้าลงมาได้นะฮะวันนี้ไม่สำคัญว่าเราจะอยู่ที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงนะวันนี้ถ้าเรามีความเชื่อและถ้าเรามีท่าทีในการที่จะแสวงหานะเราเห็นว่าหญิงที่โลหิตตกไม่ได้แค่มีความเชื่อแต่มีเธอมีท่าทีและเธอสำแดงความเชื่อของเธอออกมาเป็นการกระทำนะเธอไม่ได้เชื่อแล้วเธอนอนคอยอยู่นะเธอเชื่อแล้วเธอออกมาเธอเชื่อแล้วเธอฝ่าฝูงชนเข้าไปหาพระเยซูนะโดยความเชื่อเธอไม่ไม่ได้แม้แต่ว่า จะเอ่ยปากขอพระเยซูรักษาด้วยซ้ำไปทำให้เราเห็นนี่คือ อีกอีกอีกกระบวนการนึงอีกกุญแจหนึ่งที่เราเห็นนะคือว่า ไม่ไม่ได้ต้องมาขอ แบบนายธรรมศาลาด้วยวันนี้ความเชื่อของพระเจ้าโดยความเชื่อเนี่ยพระเจ้าสามารถทำได้หลายรูปแบบมากโดยความเชื่อนายร้อยชาวโรมันเนี่ย บอกว่าพระเยซูแค่พูดบ่าวของเขาก็หายนะโดยความเชื่อ บางคนบอกว่าให้พระเยซูวางมือโดยความเชื่อนะบางคน <coughs> บอกแค่มาแตะพระเยซูโดยความเชื่อเนี่ยเราเห็นพระเจ้าทำสารพัดสิ่งได้ไม่ได้จำกัดอยู่ว่า พระองค์ทำยังไงนะนะในความเป็นมนุษย์เนี่ยถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างมันจะมีระเบียบมันจะมีวิธีการนะเหมือนหมอจะรักษาคนเนี่ยหมอก็จะรู้ว่าถ้าโรคเนี้ยจะต้องทำแบบนี้นะโรคนี้จะต้องอ่าทำแบบนี้ทำแบบนั้นนะมันจะไม่ได้มีวิธีอื่นมากมายจะมีทางเลือกมี หลักการนิดหน่อยแต่เราจะเห็นว่าโดยโดยความเชื่อความเชื่อสามารถทำงานในรูปแบบต่างๆกันได้นะฮะ และนั่นคือสิ่งที่เราเราเห็นนะผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องอธิษฐานด้วยซ้ำไปไม่ต้องบอกพระเยซูเท่าด้วยซ้ำไปแต่เธอมีความเชื่อและความเชื่อของเธอมีการประพฤติออกมาเป็นการกระทำเธอก็ได้รับการรักษานะนายธรรมศาลามาร้องมาทูลขอพระเยซูแล้วนะแต่ในระหว่างที่พระเจ้ายังกระทำอยู่นะกำลังไปเนี่ยพระเจ้าไม่ได้กระทำทันทีนะ เหมือนหลายเคสก็เหมือนกันเมื่อเราอธิษฐานบางคนอธิษฐานปุ๊บพระเจ้าตอบเลยนะบางคนอธิษฐานแล้วพระเจ้า ไม่ใช่ว่าไม่ตอบแต่พระองค์ เอ่อให้เขารอนะเราจะเห็นว่ามันมันก็เป็นสิทธิอำนาจของพระเจ้าเราเรา ไม่ไม่ใช่พระเจ้าเราก็ไม่รู้ว่าทำไมนะทำไมพระเจ้าบางคนพระเจ้าตอบเลยทำไมบางคนพระเจ้าให้รอทำไมบางคนรอนานบางคนรอช้านะแน่นอนมีปัจจัยมีตัวแปรมากมายที่ที่ถ้าเรามาคิดวิเคราะห์เราก็อาจจะหาสาเหตุได้บ้างนะแต่ยังไงเราก็ไม่เข้าใจพระเจ้าครบถ้วนสมบูรณ์นะเราก็ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องกระทำก็คือ พระเจ้าบอกว่าอะไร จงเชื่อเท่านั้นเถิดรักษาความเชื่อของเราไว้นะรักษาความเชื่อของเราไว้รักษาความเชื่อของเราเอาไว้เพราะแม้เราจะเริ่มต้นด้วยความเชื่อ แต่ในระหว่างทางเนี่ย มารมันก็พยายามที่จะแย่งชิงมารมันก็พยายามที่จะทุบทำลายนะหรือแม้บางทีอาจจะไม่ใช่มารแต่สถานการณ์เนี่ยในระหว่างรอคอยเนี่ยบางทีไม่ต้องไม่ต้องแย่ลงหรอกนะสถานการณ์บางทีเราอธิษฐานแล้วเรื่องราวมันยังไม่ได้แย่ลงขนาดที่ตายด้วยแต่ด้วยความเป็นมนุษย์อ่ะเออผ่านไปผ่านไปแล้วผ่านไปอีกผ่านไปแล้วเฮ้ยมันไม่ได้แย่ลงนะแต่มันก็ไม่ดีสักทีเอ้ยพระเจ้าไม่มาช่วยสักทีโอ้ยเราก็มองด้วยสายตาของเราก็ไม่เห็นทางเลยจะทำยังไงนะ แล้วในความเป็นมนุษย์อ่ะเสียงของตัวเองหรือว่าบางทีก็ทำให้เราหวั่นไหวนะแต่วันนี้ อยากจะ ให้พวกเราจำคำพูดของพระเยซูไว้นะว่า อย่ากลัวเลย จงเชื่อเท่านั้นนะครับอย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้นวันนี้สถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะเมื่อเราอธิษฐานไปแล้วนะอย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้นนะฮะแล้วชัยชนะจะเป็นของเรานะครับแล้วเราจะเห็นถึงคำตอบนะแม้เรื่องนั้นมันจะ มันจะดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันแล้วอะแม้เรื่องนั้นดูเหมือนจะจบไปแล้วนะแม้เรื่องนั้นเหมือนจะบอกว่าเนี่ยลูกสาวของท่านตายไปแล้วนะพระเยซูบอกว่าจงเชื่อเท่านั้นนะแล้วลูกของท่านจะหายดีจงเชื่อเท่านั้นแล้วปัญหานั้นมันจะถูกแก้ไขจงเชื่อเท่านั้นแล้วความสัมพันธ์ที่มันตายไปมันจะดีขึ้นจงเชื่อเท่านั้นแล้วการงานของเราธุรกิจของเราที่ดูเหมือนมันแย่มันจะดีและมันจะหายดีนะครับนั่นคือสิ่งที่อยากแบ่งปันแล้วก็หนุนใจพวกเราในวันนี้นะครับ พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ในวันนี้พระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าสงวนรักษาและให้เราทั้งหลายนั้นที่จะมีความเชื่อที่มั่นคงพระองค์เจ้าข้าเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราร้องทูลพระองค์เจ้าข้าให้สันติสุขของพระเจ้าอยู่ในใจของเราและให้เรายึดฉวยความเชื่อนี้ไว้พระองค์เจ้าข้าในการที่เราจะได้ เพราะเราเชื่อว่าโดยความเชื่อนั้นเราก็จะได้รับชัยชนะ โดยความเชื่อนั้นเราจะเห็นฤทธิเดชจากสวรรค์ เราจะเห็นสิ่งซึ่งพระเจ้าได้จัดเตรียมเอาไว้สิ่งดีมากมาย คลังทรัพย์อันอุดมของพระองค์ที่จะถูกปลดปล่อยลงมาอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลาย โดยความเชื่อเราจึงขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน